ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องโซยากินะครับ ก็ หลังจากลงคลิป part 1ไปก็ ไปเดินอีกวันนะครับ วันที่ไปเดินคือวันพุธที่ 7 มั้ง 7 ตุลานะครับ ก็หลักๆคือไปเก็บตาม list แล้วก็รอบนี้คือผมไปเดินทุกบูธในงานนะเดินอาจจะไม่ได้เข้าทุกบูธแต่เดินแบบดูหมดอะดูผ่านๆอย่างเงี้ย ก็ รวบรัดเลยแล้วกันเอาแบบ ตามจากคลิปที่บอกคลิปที่แล้วที่ผมไปเก็บให้ครบนะครับ ก็รักพิมพ์ เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยที่ยังไม่ครบ ก็ตอนนี้ก็รักพิมพ์ก็ครบแล้วนะครับ นี่ ผู้กล้าจาก quest เมื่อวานมันฟินดีเนาะเนี่ย โอเค ต่อไปนะครับ เป็นของค่าย Animax รู้ตัวอีกทีก็ level max แล้วล่าสลาม300ปี ล่าสลาม300ปีอ่านผิดโทษโทษล่าสลาม300ปีรู้ตัวอีกทีก็ level max แล้วเล่ม4ที่เพิ่งออกนะครับ1-3ผมยังไม่มีเลยแต่คือ ของ Animax มันมีอะไรนะส่งหนังสืออะที่ มันจะเป็นช่วงหนึ่งนะ ให้เราส่งปกที่เขากำหนดไว้ไปแลกหนังสือได้ผมก็แลกมา ผมส่งไป4ปกนะครับก็แลกมา3เล่มแรกของเรื่องนี้หมดเลย ยังไม่มาส่งนะมาส่งเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับโอเค ตำรับปริศนาหมอยาแห่งวังหลังเหมือนกันครับเล่มนี้ที่บอกไป4ปกเนี่ยก็คืออีกปกหนึ่งคือเล่มหนึ่งของเรื่องนี้นะครับ ต่อไปยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ โอเค อันนี้ก็ครบตาม list ของ Animax นะครับมันลงซะวันเสาร์หมดเลยผมไปวันพฤหัส ก็เลยไม่ได้ ซื้อไว้นะครับตอนแรกเนี่ยต่อไปของสยามอินเตอร์2เล่ม Tamer หญิงกับ Shadow House ราคาเอาเรื่องนะลดเหลือ111 บาทหรือเปล่าจำไม่ได้ผมจำราคาไม่ได้ แต่เล่มมันสวยมากเลยนะ แต่มันจะ dark จริงหรือเปล่าเหอะ สยามอินเตอร์เป็น Green Leaf Paper Shadow House กับ Tamer เด็กหญิงหูแมวถูกทิ้ง กับอะไรเนี่ยกับสุดแกร่ง ชื่อเรื่องมันไม่จบหรอ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็ครบ list แล้วนะครับ คือ รอบ2เนี่ยผมก็เงินทุนไม่หนาแล้วแหละก็พยายามเก็บ list ให้ครบก่อน ต่อไปจะเป็นหนังสือที่ มันอยู่นอก list นะครับก็คือ โดนดึงดูดนั่นแหละ Final Fantasy Lost Stranger 3 เล่ม คือ ไม่รู้ด้วยซ้ำมันเกี่ยวกับอะไร ผมไม่รู้เลยนะว่ามันเกี่ยวกับอะไร 3 เล่มนะ อุ้ยหนังสือตก ผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย แต่ ทุกคน มันสวยมากจริงๆ อย่างเงี้ยโอ้โห ราคานี่ก็70 บาทนะลดในงานเนี่ยโคตรสวยเลยทุกคนแบบ มันสวยจริงๆอ่ะคือ ไม่โดนไม่ได้อ่ะ สีเนี่ยโอ้โห คือรูปเล่มมันสวยจริงๆนะครับเรื่องเนี้ย ก็นอกลิสต์เรื่องแรก ของรักพิมพ์80 80 90ก็ตีไปครับลดไป30 บาท3เล่ม ก็คุ้มอยู่ ต่อไป Animax Absolute Duo มีสี่เล่มจบนะครับ มันเป็นAnimax ที่ออกมานานแล้วนะ ราคายังไม่ปรับขึ้นนะครับ เพราะ Animax เดี๋ยวนี้มันร้อยขึ้นหมดแล้วนะ นี่ยังเป็นแบบ70 70 70 60 เรื่องนี้ก็สี่เล่มจบ นะครับ ใช่หรือเปล่า มันบอกมาวะ มันไม่ได้บอกนะครับ แต่ว่ามันสี่เล่มจบ นะ ก็ ของแถมเล็กๆน้อยๆครับ ซื้อไม่ถึงยอดได้พวกนี้มาคั่นหนังสือครับ เนี่ย ของ Animax ก็เขาจะบอกว่าสุ่มจับนะครับ สุ่มจับที่คั่นก็ว่าไป สุ่มมาเนี่ยได้สลามมา2เรื่องเนี่ย ล่าสลาม แล้วก็รีซีโร่ นะครับ แล้วก็ที่คั่นที่เขาหยิบมาให้ใส่ถุงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ รอบนี้เป็นรอบแรกนะครับ ที่ซื้อเยอะที่สุดตั้งแต่ผม ไปงานหนังสือนะครับ คือ งานหนังสือที่ผมปกติไปซื้อก็ รอบนึงก็ประมาณ1,000ได้นะครับ ผมไม่ได้เก็บจริงจังอะไรขนาดนั้น แต่รอบนี้คือผมเริ่มมาเก็บหนังสือจริงจังละ แต่มาเริ่มตอนที่มันย้ายไปเมืองทอง แต่ผมก็ว่ามันไม่ได้เดินทางยากนะครับ ผมนั่งรถเมล์เนี่ย ผมอยู่ตรงลาดพร้าวแถวบิ๊กซีลาดพร้าวเนาะ ก็ นั่งรถเมล์นั่งสาย8เนี่ย10 บาท นั่งเรื่อยๆเลย ไปลงตรง BTS หมอชิตนะครับ พอลง BTS หมอชิตเนี่ยเดินเดินนิดนึงอ่ะ มันจะอยู่ตรงหน้า อะไรนะ หน้าทางลง MRT จตุจักรอ่ะ เดินเข้าไปตรงที่มันมีที่จอดรถเยอะๆ นั่นแหละ มันจะมีป้ายเลยว่า มหกรรมงานหนังสือแบบจุดรอรถไปงานมหกรรมงานหนังสืออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ก็ จะมีรถตู้จอดนะครับ ก็ขึ้นได้เลย ราคาเนี่ยไปรอบหนึ่ง36 บาท ก็ คือ ผมสำหรับผมนะรอรถตู้ออกอะแม่งนานกว่าไปนั่งรถไปงานอีกอะ คือนั่งรถไปงานจากหมอชิดไปนู่นอะแค่20กว่านาทีก็ถึงอะนะครับโคตรไวอะ36บาทเนี่ยไปกลับมัน ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ ผมว่ามันก็ไม่ได้เดินทางยากมากนะครับถ้าคนที่อยู่ ใกล้ BTS อะไรอย่างเงี้ย นั่งรถตู้เอา30กว่าบาท แล้วผมรอบนี้คือผมเลี่ยงไปวันเสาร์อาทิตย์หมดเลย เพราะว่าคนมันจะแน่นนะครับผมแบบ ไม่อยากจะไปเดินคนเยอะๆเนี่ยผมไปวันพฤหัสเนี่ยคนเยอะอยู่เหมือนกัน แต่วันที่ไปวันพุธ ที่8เนี่ยเอ้ยวันพุธที่7เนี่ยคนไม่มีเลยมันแทบไม่มีนะครับคือมันก็มีอ่ะแต่มันเดินได้เดินสะดวกอ่ะผมก็เดินทั่วทั้งงานเลย คือหลักๆเนี่ยมันจะซ้ายสุดของข้างในนะครับจะเป็นพวกการ์ตูนหมดเลย ซ้ายเนี่ยมุมซ้ายครับก็ ในงานก็จะมีพวกแบบ ที่ผมเห็นนะ มีตัวต่อที่เป็นแบบ ผมอธิบายภาพไม่ถูกอ่ะพวกของเล่นน่ะเพียบเลย ของเล่นเด็กหนังสือเด็กอันเนี้ยมีเยอะหนังสือเรียน บูธ เคป๊อปอะไรพวกเนี้ยเกาหลีอ่ะประมาณ 5-6 บูธได้เลยนะที่ผมเดินผ่านเนี่ยที่ขายพวกสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ บูธขายพวกผ้าแขวนสินค้าอนิเมะ อันนี้ผมว่ามีไม่ค่อยเยอะนะครับ มีไม่ค่อยเยอะนิยายวายเนี่ยอยู่ขวาสุดนี่เยอะมากผมไปเดินดู ตรงขวาสุดเนี่ยเยอะ ตรงข้ามกับไอ้นี่เลยการ์ตูนอะนิยายวายอะไรวายมีนิยายจีนอะไรพวกนี้หนังสือการ์ตูนจีนก็มีนะครับ หนังสืออันนี้ผมได้มานอกจากการ์ตูนก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง Python นะครับคือผมเรียน วิทยาการคอมแต่ผมแบบ ไม่ได้เก่งมากนะครับก็เลยซื้อมาสักเล่มแล้วกันเนี่ย นะ ก็ ครั้งนี้ก็ ไปจัดที่นู่นมันกว้างดีนะครับสำหรับผม ชอบไปเมืองทองมากกว่า เพราะว่าจากจุดที่ผมไปเนี่ยมัน ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับระยะเวลาเดินทางไปอะไรนะ ศูนย์สิริกิติ์กับเมืองทองของผมมันไม่ค่อยต่างกันมากผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากนะครับว่าจัดที่ไหน ไปเมืองทองนี่คือเดินสบายมากแต่ที่ศูนย์สิริกิติ์นี่ค่อนข้าง จำไม่ผิดมันนานแล้วเหมือนกันมันจะคนเยอะๆนะครับ แต่พอเราไปเมืองทองเป็นนี่คือง่ายไปหมดเลย แต่ก็รอดูกันนะครับว่าเขาจะกลับมาจัดเมื่อไหร่ก็2คลิปนี้โดน2 part นี่ก็โดนไปครึ่งหมื่นได้นะครับ ก็ใครอยากจะไปเดินงานนะครับเดินคือถ้าคุณชอบหนังสือคุณก็คงจะไปกันแหละใช่ไหมล่ะถึงมันจะไกลอ่ะเนาะ ก็แล้วแต่คนล่ะครับก็ไม่มีอะไรละคลิปนี้ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับหนังสือที่ได้ แล้วก็ ในงาน footage อะไรพวกนี้ผมถ่ายมันไม่ค่อยเยอะนะ คือมันเดินเพลินจริงๆอ่ะในงานอ่ะ คือผมเดินแล้วของพะรุงพะรังสองข้างอะ <laughs> ไม่ค่อยได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับ ก็มีไม่กี่รูปอ่ะ เดี๋ยวจะพยายามแทรกไว้ในคลิปนะครับ ตอนพูดถึงอะไรวะนะอ่ะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป สัปดาห์หนังสือครั้งที่ 25 part ที่ 2 วันที่ 2 ก็คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นแกะอันนี้เลย แกะหนังสือจาก Animax ที่เราส่งปกเปลี่ยนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ สวัสดี ลิ้นพัน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย